สวัสดีครับก็มาพบกับช่องไทโรกราฟในช่วงเช้าวันนี้ก็ได้มีงานแถลงข่าวเปิดตัวของ KAMEN RIDER GOTCHARD ที่หลักๆก็จะเป็นการแนะนำตัวละครและเหล่านักแสดงที่จะมารับบทนั้นๆนอกจากนี้ก็ยังมีศิลปินผู้ที่จะมาร้องเพลงเปิดแล้วก็ตัวอย่างแรกกันด้วยแล้วเราก็มาเริ่มที่บทนำของเรื่องนี้กันก่อนการแปลธาตุก็คือเทคนิคที่มีเป้าหมายที่จะสร้างทองผ่านการผสมธาตุรูปแบบต่างๆและหนึ่งในการศึกษาอันเป็นปริศนาก็คือการที่จะสร้างสิ่งมีชีวิตในผลงานครั้งนี้เรื่องราวก็จะอยู่ในยุคปัจจุบันที่การทดลองเหล่านั้นได้สำเร็จขึ้นมาอย่างลับๆ KAMEN RIDER GOTCHARD จะมีกุญแจสำคัญของเรื่องราวนี้ก็คือสิ่งมีชีวิตเทียมเคมีที่ถูกสร้างขึ้นจากการรวบรวมเทคนิคการแปรธาตุที่ยอดเยี่ยมที่สุดเคมีมีทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งตนซึ่งพวกมันก็คือสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเลียนแบบสิ่งต่างๆที่มีตัวตนอยู่บนโลกนี้เช่นตั๊กแตนและรถจักรไอน้ำพวกมันถูกเก็บอยู่ในการ์ดที่เรียกว่าไรเคมีการ์ดแต่ทว่าการ์ดที่ควรถูกเก็บรักษาอย่างดีได้หลุดออกมาและพวกมันก็ได้ถูกปลดปล่อยออกมาทั้งหมดตัวละครเอกในคราวนี้อิจิโนเซะโฮทาโร่นักเรียนชั้นมัธยมปลายปีที่สองได้รับเข็มขัดแปลงร่างของ KAMEN RIDER GOTCHARD GOTCHARDRIVER และถูกมอบหมายภารกิจให้เก็บกู้เหล่าเคมีที่ถูกปล่อยออกมาบนโลกนี้เคมีคือตัวตนที่ไว้ใจได้และสามารถกลายเป็นคู่หูของเหล่ามนุษย์หากพวกมันได้รับรู้ถึงจิตใจที่ดีงามซึ่งสิ่งยืนยันของเรื่องนี้ก็คือโฮทาโร่สามารถใส่ไรเคมีการ์ดลงไปที่ GOTCHARDRIVER และรวมร่างเข้ากับเคมีเพื่อแปลงร่างเป็น KAMEN RIDER GOTCHARD ในทางเดียวกันหากเคมีได้รวมเข้ากับความชั่วร้ายของมนุษย์ก็อาจเป็นการกำเนิดของสิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตรายปีศาจเมากรรมเคมีนั้นมีทั้งส่วนดีและส่วนที่ไม่ดีเป็นเหมือนกับเหรียญที่มีสองด้านคำพูดติดปากของโฮทาโร่ก็คือ Gotcha ที่เป็นคำภาษาอังกฤษที่แปลว่าฉันทำได้แล้วหรือฉันได้มันมาแล้วแต่โฮทาโร่จะสามารถ gotcha เหล่าเคมี่หนึ่งร้อยหนึ่งตนได้หรือไม่ผ้าม่านที่เป็นตำนานของไรเดอร์ที่ไม่มีใครได้เคยเห็นกำลังจะเริ่มเปิดขึ้นแล้วแล้วก็มาทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครในเรื่องนี้กันบ้างอิจิโนเซะโฮทาโร่ KAMEN RIDER GOTCHARD รับบทโดยคุณโมโตจิมะจุนเซ นักเรียนมัธยมปีสองที่สุดแสนจะธรรมดาผู้ที่ไม่ถนัดด้านการเรียนแต่เขามีความเก่งทางด้านกีฬาเขาเป็นลูกชายผู้กตัญญูที่ให้ความสำคัญสูงสุดในการช่วยเหลือแม่ของเขาผู้ที่กำลังทำร้านอาหารอยู่แต่โฮทาโร่ยังคงไม่ค้นพบว่าอะไรคือสิ่งที่เขาอยากทำและเขาก็อยู่ในระหว่างการเลื่อนชำระหนี้เขากำลังค้นหา สิ่งที่เหมาะสมสำหรับตัวเองหรือก็อชชาเช่นการทำอาหารที่สร้างสรรค์จากการใช้ครัวของร้านโฮทาโร่ที่ได้พบกับเคมี่ตะกแตนฮอปเปอร์วันและได้รับเข็มขัดแปลงร่างมาจากคูโดฟูกะเขาได้ค้นพบสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเขาเองหรือก็อชชาในการแปลธาตุคูโดรินเนะรับบทโดยคุณมัตสึโมโตะเรโยะเพื่อนร่วมชั้นของโฮทาโร่ที่เรียนเก่งและมีมารยาทดีเป็นลูกสาวของฟูกะแต่นั่นเป็นแค่ภาพลักษณ์ที่เธอสร้างขึ้นเท่านั้นแท้จริงแล้วเธอเป็นหญิงสาวนักแปรธาตุที่เข้าร่วมโรงเรียนสอนการแปรธาตุเรนคินอะคาเดมี่ที่ถูกซ่อนเอาไว้อยู่ใต้ดินของโรงเรียนพ่อของเธอฟูกะคือนักแปรธาตุที่ยอดเยี่ยมแต่เมื่อสิบปีก่อนเขาได้ขโมยเคมีการ์ดที่ทางโรงเรียนได้เก็บรักษาไว้แล้วก็ได้หายตัวไปดังนั้นรินเนะจึงมีความรู้สึกที่สับสนเธอได้เห็นเหตุการณ์ที่โฮทาโร่ได้กลายมาเป็นก็อตชาร์ดและก็ได้มาเริ่มทำภารกิจร่วมกันคุโรงาเนะสปานารับบทโดยคุณฟูจิบายาชิ ยาสึนาริผู้สำเร็จการศึกษาจากเรนคินอะคาเดมี่นักแปรธาตุชั้นสูงที่ถูกส่งตัวมาจากองค์กรเบื้องบนเพื่อเก็บกู้เคมี่กลับมาเขามีความเยือกเย็นและทำตัวเป็นคนชั้นสูงที่คิดว่าเคมี่ก็เป็นแค่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นในการต่อสู้เขาสวมชุดเพิ่มพลังที่มีชื่อว่าวาวลาดที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองเขามีคำพูดติดปากก็คือนี่มันเป็นเรื่องตลกที่หัวเราะไม่ออกเลยอิโชเรนเงะรับบทโดยคุณอาเบโอโตะนักแปรธาตุที่มาจากคันไซผู้ที่เข้าร่วมชั้นเรียนการแปรธาตุเช่นเดียวกับรินเนะครอบครัวของเธอมีฐานะไม่ค่อยดีเท่าไรและเธอก็อยากให้ชีวิตแม่ของเธอสุขสบายมากขึ้นกว่านี้ที่เธอเข้ามาร่วมสถาบันนี้ก็เพราะว่าเธอตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นนักแปรธาตุที่สร้างทองขึ้นมาให้ได้เธอรู้จักกับเพื่อนร่วมชั้นซาบิมารุมาอย่างยาวนานและความสัมพันธ์ก็เป็นรูปแบบคนที่เฮฮากับคนที่เถนตรงซึรุฮาระซาบิมารุรับบทโดยคุณโทมิโซโนะริคิยะนักแปรธาตุอัจฉริยะที่อยู่ชั้นเรียนการแปรธาตุเช่นเดียวกับรินเนะเขาเป็นคนที่เกลียดชังมนุษย์แบบสุดๆและยังมีปัญญาประดิษฐ์ที่ปากคอเราะร้ายที่มีชื่อว่าไอแซคที่คอยตอบโต้กับเขาซึ่งมันอยู่ในแท็บเล็ตที่เขาหิ้วติดตัวไปเสมออีกด้านหนึ่งของเขาก็ชอบในตัวของเคมี่เหมือนกับโฮทาโร่มินาโตะรับบทโดยคุณคุมาคิริคุโดครูสอนวิชาประวัติศาสตร์ที่มีรูปลักษณ์แบบวัยกลางคนที่โรงเรียนของโฮทาโร่แต่นี่เป็นแค่ตัวตนชั่วคราวของเขาเท่านั้นตัวจริงของเขาก็คือคุณครูที่เรนคินอะคาเดมี่ที่หลบซ่อนอยู่ในชั้นใต้ดินของโรงเรียนเมื่อได้สวมใส่ผ้าคลุมของนักแปลธาตุเขามีความเยือกเย็นและลึกลับมาทางฝั่งตัวร้ายกันบ้างอโทพรอสโครโท ลาเคซิส พวกเธอจะถูกเรียกว่าสามพี่น้องแห่งความมืด คนแรกคนที่อยู่ตรงกลางอโทรพรอส รับบทโดยคุณ โอกิตะอิโทโนะพี่สาวคนโตที่สุดในสามพี่น้องแห่งความมืด กลุ่มคนลึกลับที่ใช้ประโยชน์จากการแปรธาตุและเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลัง เธอมีเป้าหมายอยู่ที่เคมี่หนึ่งร้อยหนึ่งตน และไดรเวอร์ที่ฟูกะแอบซ่อนเอาไว้อยู่ เธอดูเหมือนเด็กสาว แต่ความจริงแล้ว เธอสามารถใช้การแปรธาตุอันทรงพลังได้ ด้านขวา โคลโท รับบทโดยคุณ มิยาฮาระคานอน พี่สาวคนรองของสามพี่น้องแห่งความมืด เธอมีเป้าหมายเช่นเดียวกับพี่สาวของเธอ และมีความเชี่ยวชาญในการต่อสู้ ด้านซ้าย ลาเคลซิส รับบทโดยคุณ สกามากิอาริสะ น้องสาวคนที่สามของสามพี่น้องแห่งความมืด เธอสามารถใช้การแปรธาตุรูปแบบพิเศษ ได้โดยการผิวปาก พวกเธอถูกตั้งชื่อตามเทพีมอยเร ที่อยู่ในตำนานเทพเจ้ากรีก เทพีมอยเร ควบคุมเส้นด้ายแห่งโชคชะตาชีวิตของมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนตาย คาจิคิเรียว รับบทโดยคุณ คาเบะอามอน เพื่อนร่วมชั้นของโฮทาโร่ที่ชอบเรื่องราวลึกลับ เขาชอบอ่านนิตยสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลึกลับบนโลกนี้ อิจิโนเซะทามามิ รับบทโดยคุณ มินามิโนะโยโกะ แม่ของโฮทาโร่ ผู้ที่ทำร้านอาหารชุดเพียงลำพัง เธอเชื่อมั่นในตัวสามีของเธอ ผู้ที่กำลังออกเดินทางในฐานะของนักผจญภัย และคอยมองดูโฮทาโร่อย่างอบอุ่น คุโดฟูกะ รับบทโดยคุณ อิชิมารุคันจิ พ่อของรินเนะ ผู้ที่เป็นนักแปรธาตุอันเก่งกาจแต่เขาได้หายตัวไปกว่า สิบ ปี พร้อมกับเคมีการ์ด แต่ความจริงแล้ว เขากำลังปกป้องเหล่าเคมีจากสามพี่น้องแห่งความมืด เมื่อเขาได้ถูกไล่ต้อน เขาได้มอบก็อตชาร์ดไดรเวอร์ให้กับโฮทาโร่สำหรับเพลงเปิดของ KAMEN RIDER GOTCHARD ก็จะมีชื่อว่า Chemi Story ก็เป็นการเล่นเสียงกับคำว่า Chemistry ที่แปลว่าเคมีนั่นเอง ซึ่งศิลปินที่จะมารับหน้าที่ร้องเพลงนี้ก็คือวง Back On หลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคย จากเพลงเปิดของเรื่อง Gundam Build Fighter นะครับ ในส่วนของตัวอย่างที่ออกมา ก็ทำให้เราพอเห็นโทนเรื่องคร่าวๆ เรนคิน Academy หรือโรงเรียนสอนการแปรธาตุก็น่าจะเป็นฐานหลักในเรื่องราวครั้งนี้ แหวนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของนักแปรธาตุและเราก็จะได้เห็นฮอปเปอร์วันในรูปแบบโมเดลกันด้วย ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จะมีบทบาทในเรื่องนี้เยอะเลยทีเดียว และการต่อสู้ของ KAMEN RIDER GOTCHARD กับปีศาจที่น่าจะมีชื่อว่าคาแมนทิสเมากัมก็ดูแล้วน่าจะคล้ายๆกับคาเมนไรเดอร์เบลดนะครับพอเอาชนะเคมีได้ก็ผนึกกลับเข้าไปในการ์ด และซีนในการสวมชุดวาวาลาเท่ๆของสปาน่าเป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวจากงานเปิดตัวของ KAMEN RIDER GOTCHARD ที่ก็ต้องบอกว่าดูน่าสนใจไม่แพ้คาเมนไรเดอร์กีสกันเลย แค่บทแนะนำตัวละครก็มีปมปริศนาที่ให้เราติดตามกันแล้วนะครับ แต่ก็ต้องมารอดูกันว่าในเรื่องจะเล่าออกมาได้ดีกันขนาดไหน แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็ลองมาพูดคุยกันในด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ